รู้ใส่กี่ส่วนคะ หลับหมดแล้วเหรอ
กำลังดูค่ะ
ไม่ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกขอโทษปุ๋ยคอกกี่ส่วน
ส่วน สองส่วน
สองส่วนสองส่วน
ส่วน
สองส่วนปริมาตรนะเพราะฉะนั้นเราใช้อะไรตักเราก็ต้องใช้อันนั้นนะคะ สองส่วนอะไรอีก
แกะดำ
แกลบดำแกลบดำ แกลบดำเห็นแกลบดำไหม แกลบดำสองส่วนใช่ไหม
ที่เผาแล้ว
ใช่แกลบที่เผาแล้วไม่ใช่แกลบดิบนะคะแกลบดำสองส่วน ขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าวจากขุยมะพร้าวใช่ไหม เห็นไหมขุยมะพร้าวไม่ต้องแช่ไม่ต้องแช่ค่ะ
ต้องแช่น้ำก่อนไหมคะ สองส่วน
สองส่วน นี่คือขุยมะพร้าวคือส่วนที่อยู่ติดกับกะลา นะคะขุยมะพร้าวไม่ใช่เปลือกมะพร้าว
รำ
รำละเอียดนะคะรำละเอียด รำละเอียดกี่ส่วน
หนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน
ขุยมะพร้าวหลัก
ส่วน
ซื้อค่ะซื้อ เพราะเดี๋ยวนี้เขามีขายนะ
จะต้องมาร่อนอีก
นะคุณมันมาแบบนี้เลยเละเลยค่ะ
พวกนี้ดีนะ
มันจะแพงกว่า
ส่วนใหญ่จะได้ขุยมั้ยได้อะไรนะ
ถ้าเป็นถุง
ได้กาบ
กากใยมาด้วย
ได้ยายมายียายหน่อยนะคะ
เออ
จะมีใยน้อย
รำละเอียดอีกหนึ่งส่วน
ครับที่แล้วเราไปทำไอ้
คลุกให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากัน
ดินเขา
ไม่ต้องไปง้อพีซมอสแล้วนะต่อไปนี้ มีทั้งดินป่นมีทั้งปุ๋ยคอกมีทั้งแกลบดำ ไม่ต้องไปง้อพีซมอส เนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยเป็นเม็ดดินใหญ่ๆไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยว เมล็ดมันงอกไม่ได้เพราะว่าไอ้ดินเม็ดใหญ่ๆมันไปทับดินก้อนนะไม่ใช่ดินเม็ดแต่นี้มันเป็นลำก็ง่ายค่ะบี้ง่าย ให้มันละเอียดที่สุด ถ้าเป็นครูนะครูจะไปทำขายหมดเลย ยิ่งถ้าครูอยู่ในหมู่บ้านในกรุงเทพเนี้ยคนกรุงเทพหาพวกนี้ยากนะ ตามบ้านเนี่ยเขาก็ปลูกต้นไม้กันทั้งนั้นแหละ จากนั้น ถ้ามันเข้ากันดีแล้วนะคะ เอาน้ำที่เราผสมไว้เทลงไป ลดลงไป อย่าเพิ่งลดเยอะเดี๋ยวจะแฉะเกินนะคะแล้วก็เคล้าให้เข้ากัน ถ้าเผื่อว่า ยังแห้งเกินไป เราก็ใส่น้ำเพิ่ม แต่ถ้าเกิดใส่ไปแล้ว ดันแฉะเกินไปทำยังไงคะ เพิ่มปริมาตร เพิ่มปริมาตรวัตถุนะคะ วัตถุดิบที่มี รำเที่ยวนี้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ รำจะเป็นอาหารจุลินทรีย์นะคะ
อาจารย์คะประมาณขนาดที่ปลูกข้าวมันต้องลึกประมาณนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องลึกถึงขนาดนี้ก็ได้ รากข้าวไม่ได้เยอะมากค่ะ ของครูที่ 80 เซนน่ะ ทรงมันเตี้ยกว่านี้นะ สีดำเตี้ยกว่านี้ค่ะ ถ้าลึกดินจะเยอะมากเลยนะคะ เราจะใส่ดินเยอะ พวกข้าวอะค่ะ รากไม่ได้ลึกนะคะ ไม่ได้ลึกมากหรอก แล้วเขาก็จะกบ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 กันอยู่นะคะ ความชื้น ประมาณ 60 ดูนะคะ ถ้าเรากำแล้วมันเกาะกันเป็นก้อน อย่างนี้ ถือว่าโอเค แต่ถ้ากำเท่าไหร่มันก็ไม่ติดกัน แปลว่าความชื้นมันไม่ได้ มันแห้งเกิน หรือถ้ากำแล้วน้ำไหลมาตามง่ามนิ้ว คือแฉะไป ให้เราเพิ่มปริมาณของวัตถุดิบทีละนิดละนิดละนิดต้องเยอะนะคะ อย่างนี้โอเค กำแล้วเป็นก้อนแบบนี้ได้นะคะอย่างนี้ได้ได้ได้ กำแล้วติด ปั้นได้เลย หรือจะใส่อีกสักนิดนึงไม่เป็นไร แต่อย่ามากเดี๋ยวแฉะ และอย่างที่ครูบอกนะคะ เห็นไหม อย่างที่ครูบอกนะคะ สมมติว่าถ้าเราจะไม่ใส่ถุง เราก็วางแผ่ไว้กับพื้น เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ บางๆนะคะ อย่างนี้ แล้วหาอะไรคลุม ในร่ม ในร่ม อย่ากางแจ้งนะ กางแจ้งให้แห้งหมดอีกนะคะ ในร่ม แล้วก็หาอะไรปิดไว้ กระสอบ หรืออะไรก็ได้ค่ะ 7 วัน 10 วันลองมาดูเปิดดู มันจะมี เป็นราสีขาวเต็มเลย แล้วหอม มันเป็นเหมือนราในก้อนเห็ดที่ครูบอก เป็นราตัวดี ราสีขาวคือราตัวดีนะคะ ทีนี้เราสามารถนำไปใช้ได้ แต่ไม่ใช่คลุกเดี๋ยวนี้เราไปใช้เลยนะ เราต้องทิ้งไว้แบบนั้นนะ 7 วัน 10 วัน 15 วันแล้วแต่เรานะคะ เวลาใช้ทำยังไงเราจะเพาะแล้วใช่ไหมวันนี้เราจะเพาะเม็ดสลัดถูกไหมคะครูก็จะไปเอาถาดหลุมมาหรือรังไข่ก็ได้คว่ำลงแล้วเราก็เอาอันนี้ค่ะใส่ไปแต่เมื่อเวลาผ่านไปอันนี้มันจะแห้งมันจะไม่ได้ชุ่มชื้นแบบนี้ถูกไหมคะเวลาใช้จำไว้นะคะก่อนจะเอาไปใส่ถาดหลุมให้ทำแบบครูเอาใส่กระมังอย่างเงี้ยแล้วเอาน้ำลดนิดนึงไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นน้ำ EM แล้วนะน้ำเปล่าธรรมดาลดเพื่อให้ตรงนี้มันเกิดอุณหภูมิคือมีความชื้นแล้วเราค่อยเอาไปใส่ในถาดหลุม เวลาจะเพาะได้เม็ดสลัดมา สอนทุกขั้นทุกตอนเลยแม้กระทั่งการเพาะนะคะ อ่ะเวลาจะเพาะหาปากกาหาไม้กลมๆมาจิ้ม ให้มันเป็นรู ถ้าอย่างเงี้ยง่ายแต่ถ้าแห้งแล้วเนี่ยนะคะ มันจะทำให้อะไรรู้ไหม สมมติครูหยอดเม็ดสลัดลงไปปึ๊บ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  กลบด้วยนะไม่ใช่หยอดแล้วปล่อยลอยอยู่งั้นนะคะกลบบางๆ ให้มันไม่มีรูอ่ะสมมติกลบหมดแล้ว กรณีที่ดินเราชุ่มอยู่พอเราลดน้ำลงไปปุ๊บ ความชื้นเนี่ยค่ะมันจะดูด แต่ถ้าแห้งนะ ลดน้ำมันจะไม่ลง มันจะไม่ลงมันเหมือนมีฟิล์มเคลือบอยู่ที่ผิวนั่นแหละ นะคะมันจะไม่ลงง่ายเหมือนอันนี้เพราะฉะนั้นให้ทำแบบนี้คือให้มันมีความชื้นซะก่อนแล้วค่อยไปใส่ถาดหลุมแล้วพอใส่เสร็จแล้วกลบเสร็จแล้วก็ลดน้ำลงไปอีกทีหนึ่งนะคะให้ทั่ว ลดให้ทั่วนะลดให้ทั่ว ให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วเมล็ดจะงอกได้ มันจะไม่งอกเดี๋ยวนั้นหรอกแต่วันสองวันแล้วก็ให้อยู่ลำไรให้เขาโดนแดดให้เขามีอุณหภูมิความร้อนนิดนึงเมล็ดจะเริ่มงอกขึ้นมา ให้สังเกตนะสมมุติเราเอาไว้ริมชายคาใช่ไหมแดดมาทางนี้ใช่ไหมคะ ต้นมันจะยืดหาแสงคือมันจะเอ็นไปทางโน้นเลยค่ะนะมันจะเอ็นหาแสงอันนี้คือเป็นตัวชี้วัดหรือตัวบ่งชี้ว่าพืชต้องการแสงแดด ในการปรุงอาหารนะคะในการปรุงอาหาร อย่างนี้เป็นต้นหรือบางคนอาจจะเอาไว้นอกชายคาเลยแต่ทำเป็นอะไรทำเหมือนโรงเพาะชำเล็กๆนะคะคือเอาสแลนดำ ขึงนะคะโดยการปักเสาอย่างเงี้ยแล้วสแลนไว้ข้างบนแล้วนี่ไว้ข้างล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเหมือนกัน อันนี้คือดินเพาะกล้าทำเป็นหรือยัง
เอ๊ะอาจารย์เนี่ยขอนิดนึงครับอาจารย์ครับเห็นอาจารย์บอกว่ามีวิธีการใช้งานที่บวกส่วนผสมนี้มีประมาณ
พอเราจะไปใช้งานจริงนะคะเราจะเพิ่มปริมาณ
อ๋อนี่คือเพิ่มปริมาณ
เราก็ทำแบบนี้เลยนะคะนั่นคือการเพิ่มปริมาณเหมือนอันนี้เป็นหัวเชื้อเลยนะคะพอเข้าใจไหม นะคะทีนี้พอเราจะทำดินปลูกเราก็ง่ายค่ะแค่เราไม่ต้องใช้ดินป่นดินทั่วไปเลยที่เราตักมานะคะส่วนผสมเหมือนกันไปเปลี่ยนตรงอะไรคะไปเปลี่ยนตรงขุยมะพร้าวให้เป็นกาบมะพร้าวสับนะซึ่งอันนั้นจะทำไมมันจะทำให้ ดินมันโปร่งร่วนซุย แล้วกาบมะพร้าวจะเป็นตัวอุ้มน้ำอุ้มความชื้นนะคะ อันนี้เป็นต้น
อาจารย์ครับเคยใช้พีทมอสแบบใส่ในหลุมเพาะ เสร็จแล้วก็เอาเมล็ดใส่เมล็ดเคลือบ แล้วก็กบเบาๆแล้วก็มาฟอกกี้ทีหลังได้ไหมครับ
ได้
ทำแบบนั้นได้ไหมมัน
ได้แต่ว่าต้องแน่ใจนะว่าไอ้ละอองน้ำที่มันไปเนี่ย มันต้องให้ถึงเมล็ดพันธุ์ นะคะ ฟอกกี้อ่ะเราจะไม่มั่นใจว่ามันอะไร มันอาจจะลงอยู่แค่ตรงนี้หรือผิวแต่ลึกๆไอ้หย่อนเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราหย่อนไปเนี่ยลึกแค่ไหน หลุมแต่ละหลุมอวดไปก็ไม่เท่ากันนะคะ แต่อย่างเงี้ย ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะ peat moss ก็ได้ peat moss ไอ้ตัวเนี้ยแทน peat moss นะคะ เราทำวันนี้มันแทน peat moss เลย แต่ถ้าจะใช้ peat moss อย่างนั้นก็ได้ค่ะนะก็ได้ค่ะ แล้วก็หย่อนเมล็ดไปนะคะ แล้วฟอกกี้ แต่ฟอกกี้เนี่ยละอองที่ออกต้องให้มากพอ ต้องให้มากพอจนเรารู้สึกว่าดินตรงนี้ฉ่ำ นะคะ ดินตรงนี้ฉ่ำคือมันจะมีความชื้นมากพอที่เมล็ดพันธุ์จะงอกขึ้นมาได้ นะต้องเป็นแบบนั้นเลยนะ แล้วขยันฟอกกี้ทุกวัน อันนี้ก็เหมือนกัน พอเมล็ดมันงอกแล้วไม่เหมาะที่จะทำแบบนี้นะ เพราะอันนี้มันจะแรงนะคะ ให้ใช้ฟอกกี้สเปรย์ถูกแล้วค่ะ และอีกตัวหนึ่ง ถ้าไม่แน่ใจว่ามันจะงอกจริงไม่จริง หาผ้าขาวบาง หาผ้าขาวบางนะคะ วางข้างบน คลุมข้างบน ไอ้เมล็ดผักเนี่ย ไอ้เมล็ดสลัดเนี่ยค่อนข้างเซนนะคะ หาผ้าขาวบางคลุมข้างบนค่ะ แล้วก็เอาน้ำ ฟอกกี้เนี่ยสเปรย์ให้ผ้าขาวบางเนี่ยมันฉ่ำตัวนี้มันจะเป็นตัวคุมอุณหภูมิอีกทีหนึ่งคุมความชื้นอีกทีหนึ่งนะคะทำแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นพวกเมล็ดพริกเมล็ดมะเขือไม่ต้องค่ะไอ้พวกนี้เถื่อนดิบนะคะ มันเป็นของใครนะ โอเคไหมตรงนี้พอเข้าใจไหมคะ
ครับ
มีกี่สูตร หนึ่งสูตร ถ้า ใครมีใบไม้อย่างที่ครูบอกนะ ใบก้ามปูใบกระถินใบทองหลางนะคะ พวกนี้จะมีธาตุเอ็นใบถั่ว ต้นถั่วเล็กๆที่สับแล้วนะ ใช้ได้เลยนะคะ ใส่มาเลย ใส่มาในนี้เลย ใบไผ่ ใบไผ่หญ้าแฝกไม่มีธาตุเอ็นไม่ต้องใส่เลย พวกนี้ไม่ต้อง
ถั่วบราซิลได้ไหม
ได้ค่ะตระกูลถั่วได้หมด ขอให้เป็นถั่ว ใบปอเทืองก็ได้นะคะ ใบปอเทืองก็ได้ นี่ครูกำลังจะไปหว่านปอเทืองนะ ได้มา100 โล เพราะครูเป็นเกษตรแปลงใหญ่นี่แหละครูก็เลยได้รับ
พวกกล้วยอย่างเงี้ย
ไม่ได้ค่ะ ใบกล้วยนี่ย่อยสลายยากมากเลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์ด้วยนะคะสำหรับที่ว่าจะมาทำเป็นปุ๋ยคอกไม่มีประโยชน์เลย ขอให้เป็นใบไม้ที่มีเอ็น จากนั้นใส่ ทำปุ๋ยคอกมันง่ายมาก
ใบมะม่วง
ไม่ได้ ไม่มีธาตุเอ็นค่ะ ไม่มีธาตุอาหารของพืช บางคนบอกว่าอ้าวถ้าอยากได้ธาตุเอ็มก็เอาฟอสฟอรัสมาใส่เอามูลค้างคาวสิไม่ต้องมูลค้างคาวมันเป็นปุ๋ยอยู่แล้วนี่ก็ไม่ต้องนะคะเราจะเอาใบไม้ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องก็หมักแค่นี้ค่ะ ลำเป็นอาหารจุลินทรีย์ ขี้นะนี่คือขี้นะ ขี้นะ
อาจารย์ครับหมักแยกกันไหมครับ หมักแยกกันไปไหมแยก มูลสัตว์แล้วก็ ใบก้ามปูแยกกันคนละส่วน
ไม่ต้องแยกค่ะใส่ไปเลยใส่ไปเลย ไม่ต้องแยกเดี๋ยวมันก็ป่นหมดนะคะเดี๋ยวมันก็ป่นค่ะ แล้วมูลสัตว์พอแห้งแล้วจะไม่เหม็นอีกเห็นไหมคะไม่เหม็น มันก็มีคำถามอีกอ้าวครูแล้วปู่ย่าตายายอ่ะไม่เห็นต้องหมักเลย เขาก็ใช้มูลวัวมูลควายอ่ะเอามาไถนาน่ะแล้วเขาหมักยังไงอ่ะแล้วมันสุกตอนไหนอ่ะนะคะ ถ้าใครมีคำถามนี้ในใจ ถือว่าดีนะ แล้วครูจะอธิบายว่ามันหมักตอนไหนอ่ะ
ที่บ้านผมเขาเทไว้แล้วก็ทิ้งไว้เลยครับ
นานแค่ไหนคะ
ก็ แล้วแต่เจ้าของว่าจะรีบทำ เห็นเขาเท
ความชื้นประมาณ60อันนี้ชื้นน้อยไปไม่
เขาหมักพร้อมกับไอ้ สั่งอะไรตอข้าวโพดอ่ะ
ข้าวโพด
ครับ แล้วก็ไอ้ถ้าทำนาก็จะเป็นเทลงไปในนา พร้อมไอ้ตอข้าวอะสั่งข้าว
เอาข้าว
แล้วก็เปิดน้ำทิ้ง
เปิดน้ำเข้าถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
นั่นแหละ มีจุลินทรีย์ไหมในนั้นมีจุลินทรีย์ในดินมีอยู่แล้วที่ครูบอกมันมีโดยธรรมชาติมันย่อยเลยนะคะ โอเค เห็นไหมจับก้อน ได้แล้วนะคะ ไม่ได้ว่าพอบีบแล้วไม่จับนี่โอเคถือว่าจับ นี่ความชื้นประมาณนี้ ความชื้นประมาณนี้60ใช้ได้เราก็จะเอาปุ๋ยคอกอันนี้ที่มันยังไม่เป็นปุ๋ยคอกนะเอามูลสัตว์ที่เราหมักได้เนี้ย ไปใส่ถุงแบบนี้ ไปใส่ถุงแบบนี้ไอ้นี่มันมีรูพรุนนะแต่เราไม่เห็นนะคะ มีรูพรุนหรือจะใส่ถุงที่ห่างกว่านี้ก็ได้แล้วก็เอาวางบนไม้ที่ครูให้ดู
อืม
อากาศจะผ่านตลอดเวลาแต่อย่าใส่จนเต็มปิด ให้ใส่ครึ่งๆแล้วผูกฝา อย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ใส่จนล้นลงมาตรงนี้ไม่ได้ ใส่ครึ่งๆแล้วผูกปากไว้แล้ววางบนแคร่ไม้ อากาศผ่านตลอดเวลานะคะ ผ่านไปสักเดือนหนึ่งหรือเดือนกว่าๆมูลสัตว์อันเนี้ยมันจะเย็น แต่ถ้าในขณะ 2-3 วันลองเอามือไปใส่ดู แค่เปิดถุงก็จะรู้สึกเลยมันร้อน มันระอุเลยนะคะ นั่นคือความร้อน คือจุลินทรีย์กำลังย่อยนั่นแหละ นะคะ ในขณะที่มันกำลังย่อยมันจะเกิดความร้อนค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจว่าพอเราเอามูลสัตว์ไปใส่ไว้ที่โคนต้นไม้ แล้วรดน้ำปุ๊บนะคะ น้ำจะเป็นตัวทำละลาย จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในดินที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่ามันก็ย่อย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 เกิดความร้อน ออกซิเจนในดินถูกดึงขึ้นมาเพราะความร้อน มันก็ทำให้รากไม่มีออกซิเจนต้นไม้ก็จะตาย แต่มันจะไม่ตายทันที มันจะค่อยๆเหลืองเหลืองเหี่ยวแล้วก็ตายนะคะ ถ้าเรายิ่งใส่มากด้วยหวังว่าจะให้โตเร็ว มันยิ่งตายเร็ว มันยิ่งตาย ทีนี้มันไปถึงตรงที่ว่า กรณีปู่ย่าตายายเราสมัยโบราณที่เขามีนามีไร่ เขาทำนาเป็นปี เขาทำปีละครั้ง เขาไม่ได้ทำกันปีละ 3-4 ครั้งอย่างปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถึง1ฤดูกาลคือ1ปี วัวควายที่มันถ่ายอยู่ในนาที่มันอยู่ในคอกอะไรพวกนี้นะคะ มูลพวกนี้มันโดนหมักโดยธรรมชาติ มันหมักตัวของมันเอง คือเขาทิ้งเป็นปีทิ้งข้ามปี จากร้อนมันก็กลายเป็นเย็น ไอ้ที่มันถ่ายอยู่ในนา มันก็ยิ่งอยู่ในนานั่นแหละนะคะ โดนน้ำฝนโดนโน่นโดนนี่กว่าจะถึงฤดูกาลเนี่ย มันมีการย่อยสลายแล้วด้วยธรรมชาติ เป็นกระบวนการหมักตัวตามธรรมชาติ ข้ามปีก็ทำนาอีกฤดูกาลหนึ่ง ดังนั้นปุ๋ยพวกนี้มันจึงเป็นเหมือนปุ๋ยหมักไปโดยธรรมชาติในตัวเลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่างนี้เป็นต้น นั่นคือคำตอบ